สบายดีป้าลุงพบพอบซ่องน้องมอสคือเก่าบ่ลุงไง
กินกับเอื้อย
เออตอนหลังจาก เกี่ยวข้าวรอบเที่ยงขึ้นมาบ่ลุงไง
อ่ะ มาจะเอื้อยมา เอาบ่วง
เอาตัวใช้ใหญ่ไว้น้ำประตูมาใส่เอา มื้อนี้อาหารเที่ยงเป็นเมนูหยังเด้เนาะก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้บ่ลุงไงอาหารเที่ยง
เมนูอะไร
อาหารกินเที่ยง
เออ
อาหารเที่ยง เขาพายในแม่ของเจ้าบ่
อันนี้ไปตัวนี้เอาเอาตัวมาใส่
ของเฮา
อ่าของไฟแน่นี่นะ ที่เจอมาจากถุงนี่นะ
ซื้อมาสี่ถุง
อืม
เฮาเด้อจ้ะ
สิเดี๋ยวมามีปะ
ลูกศิษย์มันมีเขาจับบริเวณน่ะ
ของเฮาเด้อ
ข้าวเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวบ่ลุงไง มีไผสบายดีปะลุงแล้วบ่นี่
บ่วง
ยัง
จ้ะ
เออ
ไอ้กินก็อีคุณเด้อ
อืมกินใครก็กินเลย
บ่
อ่าตัว
ปรุงเองกับมือ
ปรุงปรุงเองบ่เนี่ย
อืม
จักพันถ้วยถ้วยจักพันนี่นะ
ตัวละเก้าบาท
ถ้วยซาวบาทบ่ลุงไง
ตัวละสิบสองมันกี่สิบห้าพันบ่
เดี๋ยว ถ้ามีเงินกี่ก็
สิบสองพันยายเงินเงินเงินบาทนะ
โอ้ย
ซาวบาทสิบ
นะ
สิบห้าบ่
พอดี
ซาวบาทไหน
เออ
ก็จะเอาที่สิบ
เออ
นั่น
ผู้ใดถือเลขแม่แม่ว่าแม่
เฮ้ย
ไปถือเลขก็ยินเขาถือเลขถือเลข
ว่ากระเพาะมันถูกเละ
โอ้อยู่บ่ถือเลข
เออ
ลายไปแล้วเนี่ย
สิบสามพัน
โอ้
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 ถือได้แทนนะ
ถือลายแท้นะ
ขอเงินก่อนสามแรง
ขอเงินกับว่าซั่น
อืมแต่ก็จะขอเซล
โอ้ อันพออันข่าวดีแล้วพอน้องว่าตึกเลขกูลงมาตึกสามมันกีบสามมันกีบเนี่ยห้าบาทเนาะ ได้บ่ห้าบาท
อืม
สามพันห้าบาท ถึกห้าบาท ปกติห้าบาทสองพัน ถึกสามพันก็สิกลัวอยู่
เด็กลาว พอไปจักก็ถึกเลขถึกเบอร์เลย
ถือ ถือคนเก๋มันจะแล้วแต่ละพันเจ็ดสิบพันบ่
อืมนี่แค่ตัวนี้ก็ได้
หักเบิดไปเลยเลย สามสิบพันเลย
ยังเบิดสามสิบพันเลย
ง่อยซื้อเด้
อ๋อ
ซื้ออันเลข
อย่าไปนั่นอย่า
เลขเวียดซื้อเลข
ติดตรง
เมื่อวานเด้ เมื่อวานเขาไปปักซองแล้วงูแล่นลัดทางขอว่าเอาเลย
นี่ไง ชื่อเล็กงู
เออ งูเห่างูเหลือม
อ๋อ
ไปสองว่า
เจ้าผัดแห่งเหยียบห้างมันจะขึ้นมาสื่อไหม
เออคอยเหยียบห้างมันมือนะแม่ตัวบ่ใหญ่งูเห่าเขายังบ่ได้ซื้อ
คาดอันคาดไปยามมาเช้านะงูแล่นลัดลัดหนานเอาโซ่หายชื่อรถ
ยังมาเช้า
เออถ้าไปยามมาเช้า
เออ
ถ้าไปหันไปหนีไปหมดไปแวะไปงานไปปักซองเลยนะ
งู อืม
งูแล่นตัดหนาเฮานะ
มันให้โชคบ่
หายโซ่เฮานะซื้อรถ
เออ
อันนะคะเมื่อเด้อันนั้นบ่เป็นหยัง
ขนาดนั้นก่อน ขามืออะไรนี่นะตัวบ่ใหญ่นี่พึ่งกันเนาะ ตัวต่อสะอตะกอตะกอสะคอสะคอสะคอ
มันเอาโซ่หายเฮาเอาหน่อย
เออให้โชคบ่ เออเห็นงูก็ถือเลข บัดเราเห็นคือบ่ถือสามคูณ
ตกตกบ่ดี
ยาอันจะ ยาเนี่ยในอันในในถุงเด้อยาให้ดู
กินยาได้เราได้กินข้าวกินยาเลย
ขอซื้อมาให้ในเฮือนนะ
เขาลูกเขาเอาบ่เขา
กินบ่ข้าว
หอยเข้ม
เข้มบ่
เข้มบ่
เพิ่มอีกดิอัน
เอาบ่น้ำตาล
เอาไม่ได้เอาอยู่บ่
ดูตัวไหน กินตัวไหน
เนี่ยก็เป็นห้า
กินอ่ะ
มันหายยัง
จะเป็นห้าบ่ได้กินถั่วใหญ่แล้วห้า
อันนี้ยังบ่บ่ใหญ่บ่
เขายังกินมากินอยู่
ถั่วนี่ก็แม่
มันเป็นนะ
โอ้น้ำชีมาเป็นนั่นเดียว
นี่ก็
น้ำจิ้มมันเป็นอันนี้แหละ
มันซื้อมาเป็นอันนี้ใช่บ่
อืม
หมายถึงหัวใหญ่ก็ได้หัวนี้ยังไม่ได้
เดี๋ยวหน่อยคิดไม่ถูกก็เป็นเนาะ
เออขีบเป็นนะ ขีบเป็นกูแม่อีก โอ้ยบ่ บ่ตื่นเด้
หวัดเด็กกัน บ่บ่เขา
เจ้าบ่คิดข่าวมาแล้วเลย ลืมเขาแล้วบ่
เจ้าเห็ดยังไงอะ เจ้าเห็ดยังกิน
ว่าสิ แก้บ่ตายพวกผัก
พักเลย
อ่ะ
ปิดเขาตา
พักก่อน
ก็อยากกินปิ้งกบ
ยังก็แม่
ปิ้งกบ
กินกบ เป็นได้แซ่บอยู่
แซ่บมันแหละ
มึงเหยียบกินคือแต่ว่าอยากแท้ ย่าอยากกินแกงหน่อไม้เนี่ย ไม้มีเยอะ
นี่ท้อง
หามาแกงนะป้าป้า เขาจะเกี่ยวอันดอกเขา แกงหน่อไม้ไปหาแกงหน่อไม้มาแกงนะ
เออท้องมันแกงกิน
<coughs> เออแกงแกงแกงแม่แกงแกง
เพื่อหอดบ่ายช่อง
บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่โดนแล้วบ่รู้ไง คิดอยาก
เอาบ่อื่นมาแต่ร่วมส่วนเหยียบหางหน่อย
เอออันแกงหน่อไม้ทงในตอนนี้นะ หน่อไม้ไหลเด้อหน่อไม้ไหลแกงนะ เออตัว หาแกงหน่อไม้แล้วบ่ลุงเอ้ย
ไปดี
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วยังบ่แล้วข้าวแกงหน่อไม้ต่อ
เนี่ย แกก็ไม่ดองต่ออีก
แกงใส่หมากยังก็ไม่อันนี้นะ
เป็นน้อย
ปา แกงใส่หมากน้อย บ่กินบ่คุณ
เนื้อร้อย
มาแม่
กินอยู่ห่มม่วง
บ่อยาก บ่อยากกินเลยยายกินเลยกินเลย
ขอกินผู้เดียวเนาะ
อือสิกินน้ำดอกออกออกคนท้องอย่างนี้ บ่บ่กินเลย
กินของเงินมันเหาะ
เที่ยงมันฮ้อน ไปก็อิ่มมาแหละ
อืม
อีหยังแบบหึ
ก็คืออิ่มเลย
อีหยัง เพิ่นบ่กินข้าว เพราะว่าเฮามาหน้าเพิ่นเพิ่นกินนู่นเพิ่นบ่กินข้าวบ่เขามื้อนี้
อืม อันนั้นมันกินเหรอวะ เขาอะบ่ค่อยอยากไปจ้ะ
อืม เป็นไดยาย
หึ
เป็นได
แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
เองอย่างเอง
แกงอีหยังอีกได้จักไห้ยาย
เคยทำ
ได้สามไห้
อืม
เออ ปะลุงให้น้อง
มันแดดเว้ย
ปะลุงสิว่าเป็นหยังกับน้องมดคือบ่ฮู้ว่าเกี่ยวเขาได้จักไห้วะ เข้าบ้านปะลุงเอ้ย เกี่ยวซอยสามสองไห้แล้วก็เข้าบ้าน
แดดแดด
แดดเนาะ เอาแม่ก่อนเข้า
แกงมาจะกบคอนมากินดอก
โอ้แสบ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 ลงมาเดี๋ยวตกกับไทยลงมาลงมา
แซ่บ
ยับไป
ลุกเด้อ
มาไหม
คอยดังโดดยิงไป
อืม
ข้าวเบิดไว้มาหน่อยแม่ ไปเอามาหน่อยนะ
บอกบิ๊กเนาะ
แล้วก็พีช ไอคอน
อืม
หันเอาสองตัว
อืม
เออ
ถ้าเอาถูเอาตะผูเอาตะแม่
อืมตัวเทิกเด้อตัวถูนงาม
ตัวหนึ่งนะ
เออตัวใหญ่ได้ตัวอยู่เทิงเคียงเด้ ตัวแม่ว่าน่ะ
ซื้อหยังก่อนนี่
ฮะ แบมถือตัวนี้ ขูดอาบน้ำให้มันวานนี่
<laughs>
แม่เขานั่งก็ได้
เอานมมากินแล้วคือบ่เห็นกินข้าวแล้วก็กินดี
เฮาซื้อนมมาให้เพิ่นเพิ่นบ่กินข้าวแล้วเพิ่นหยอด
เมื่อวานนี่ไปสองแล้วประทามัน ราคาม้าก็จะเอาคนละลายให้เด้
อืม
ถ้าแบบ นึกว่าโตหาร้อยเจ้าอยู่ โตหนึ่งพันหา
มาโต
อืม
อันแม่น้องมอนน่ะเพิ่นอยากได้ม้าเผาเรือนว่าลุงเอ้ย อันแบบว่าม้าตัวอันก็เจ้าขายแถวตลาดนั่นเด้
อืม
ม้านั่นแหละตัวคนน้อยๆเด้บ่ลุง
คนเรือหลายนะ
แม่น้องมอนเพิ่นอยากได้แล้วเพิ่นไปถาม อันถามเขาเจ้าว่าตัวเท่าใด ตัวพันห้า
อืม
เผ็ด
ปกติก็ขายของโตสองพันหมดแล้วคันเจ้าจะเอาก็สิลดให้ดอกโตพันหา
ปลาเขาขายตัวสองพัน
โอ้ยยอม
เขาลดให้ยายห้าร้อย คันห้าร้อยตัวห้าร้อยบ่ยายสิเอาว่าซั่น
อืม
<coughs>
หาร้อยจะเอาอยู่
อันน้องมอสก็อยากได้อยู่มันเป็นตาแพงแม่
อืม
เออ มาเผาเรือนแม่น้องมอสเพิ่นอยากได้
เมื่อกี้อีพ่อมาแต่ไทยมันตาย
อืม
เป็นตาแพงได้แบบว่าหมาตัวใหญ่ๆเด้ปะลุงเลี้ยงไว้ในเรือนก็ ดีอย่างหนึ่งหมาใหญ่
เออแบบ
แม่น
มาเผาเฮือน อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
อืม ซ้อนก็ได้บ่หมา
อืม เผาดีแล้ว
เขาต้องหัวอาหารบ่แม่มันเผาเรือนอีหลีเหรอนี่
อืม
ตัวใหญ่แล้วบ่
เออมันใหญ่ในเวลามันนั่นน่ะ
ตัวใหญ่คนยังยัง
มันตัวใหญ่แล้วบ่
คนนั้นเมื่อนั้นแล้วอ่ะ
มันใหญ่มันใหญ่ส่ำใดเจ้าอยากได้นะ
บักใหญ่เหรอ
<coughs> พันห้าใด
หน้ากระเทาะ หน้ากระมาน
ฮะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่มันบักใหญ่นั่นแหละ แต่ว่ามันท่านออกลูกมันนะ
อืม
ถ้ามันออกแล้วขายลูกมันนั่น จน บักใหญ่จึงขายแล้วอ่ะคันบ่ใหญ่ก็บ่ขายให้แล้วอ่ะ
เอ
อย่ามันตายแล้วอ่ะ
อ อืมๆ
ก็เจ้าสิเอาก็สิไว้ให้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วบอกใหม่ดอกว่า มันเผาเฮือนเหรอ
เผาเรือนแหละ
เมื่อนั้นคนมาแล้วอ่ะ อย่างอ้อมใช้เฮือนหัวมันสวบข้าเพิ่น
อืม
เพื่อซักยาให้เขา สองเข็มแล้วอะ